อันนี้นะคะ เราเล่านิทานเนาะ เออ เล่านิทาน แรงจูงใจไม่มี หลักฐาน DNA ไม่มี ร่องรอยของตุ๊กตาไม่ได้ถูกทำร้าย <coughs> ไม่ได้มีร่องรอยการถูกทำร้ายนะ เออ อันนี้นะ ประจักษ์พยานที่เห็นเหตุการณ์ก็ไม่มี แต่เป็นจำเลยค่ะ เป็นจำเลย <laughs> โดยการใช้วิธีการอะไร วิธีการต่อจิ๊กซอว์ค่ะ ต่อจิ๊กซอว์ จิ๊กซอว์จำนวน 500 ชิ้น ต่อเข้ามา ต่อเข้ามา จนได้เป็นพยาน จนได้เป็นจำเลย ว่าซั่นเด้ เขาเว้าจังซี่ใด เออ ต้องต่อตัวนี้มาตัวนี้ ต่อตัวนี้มาตัวนี้ งง คือหลักฐานไม่ชัดเจน แต่ว่าใช้วิธีการโดยการต่อจิ๊กซอว์ จิ๊กซอว์กี่ชิ้นทีนี้ จิ๊กซอว์ทั้งหมด 500 ชิ้น DNA ก็ไม่มี บอกว่าปิดปากตุ๊กตา อีหยังวะ งง มันเห็นบ่ เห็นสภาพไหมคะ ตัวเองเห็นสภาพไหม เห็นสภาพตุ๊กตาไหม เออ เห็นร่างตุ๊กตาไหม หลังจากที่ตุ๊กตาไม่มีชีวิตแล้วน่ะ ถามตรงนี้ก่อน นะ อ่านแต่คำว่านู่นนี่นั่นจากที่นั่นที่นี่แล้วเอามารวบรวม แล้วเอามาตั้งข้อสันนิษฐานด้วยตัวเอง อาจจะอ่านในอะไรนะ ผลชันสูตรใช่ไหม ว่ามันมีร่อง มันเขียว มันดำ มันอะไรอย่างเงี้ย และก็มาสันนิษฐานว่าคนร้ายน่าจะทำอย่างนี้ใช่ไหม นั่นละ มันบ่เห็นด้วยตัวเอง มันบ่เห็นด้วยตัวเอง ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างตัวเองดำเนินการด้วยตัวเอง มันจะชัดเจนกว่านี้ แต่ตัวเองจะมานั่งแล้วก็ไม่ต้องมาถาม FC ว่าแบบนั้นหรือเปล่าคะ แบบนี้หรือเปล่าคะ ตัวเองจะนั่งบรรยายได้ทั้งหมด อันนี้แต่ละอันแต่ละอย่างไม่ได้เห็นไง ไม่ได้เห็นด้วยตัวเอง และทีเนี้ยมันก็มีคำครหาว่าทำไมเป็นผู้ปกครอง ทำไมถึงไม่ไปด้วยตัวเอง แต่ละสิ่งแต่ละอย่างทำไมไม่ดำเนินการด้วยตัวเอง ก็มานั่งแก้ตัวว่าที่ไม่ได้ไปด้วยตัวเอง แต่ว่าทุกอย่างก็คือรับรู้ รู้เห็นหมดว่าเขาจะทำอะไรทำอะไรกับตุ๊กตา อย่างเอาไปตรวจนู่นตรวจนี่ตรวจนั่น ก็ต้องเป็นคนที่พี่ไทยแลนด์สวัสดีค่ะ ก็ต้องเป็นคนที่เซ็นนะคะ เพราะว่าเขาจะต้องเอาลายเซ็นของผู้ปกครองเท่านั้น เขาต้องเอาลายเซ็นของผู้ปกครองที่มีชีวิตเท่านั้น ใช่ไง เขาต้องการลายเซ็นของผู้ปกครองที่มีชีวิต เซ็นอนุมัติเซ็นอนุญาตในการดำเนินการ และการคำว่าผู้ปกครองที่มีชีวิต นั่นแสดงว่าถ้าเซ็นแล้วสามารถติดตามไปดูผลได้ แต่ทำไมไม่ไป เป็นหยังคือบ่ไป เซ็นให้ซื่อๆ แต่ก็ใส่เอา ไปให้แน่ เอาไปให้แน่ บัดทีนี้พอใส่คนนั้นคนนี้ไปให้แล้ว กลับมาโทษเขา กลับมาว่าเขา การที่ อะไรวะ เป็นอะไร
ไข่ตะขาบ
เออ นะ จิ๊กซอว์ก็ต่อกันไม่ได้ <laughs> เลยพูด จิ๊กซอว์ 500 ชิ้น ต่อกันยังบ่ได้อยู่ แม่นบ่ คือดุแท้วะลิ บางทีมันโมโหไง พี่เอเอสนะ โมโหกับการที่ทำไมมึงออกมานั่งบิดนักหนาวะ ยอมรับอะไรบ้างไหม เออ อย่างสมมุติว่า คุณขึ้นเขาตอนเวลากลางคืนใช่ไหม เออ ใช่ค่ะ เป็นเพราะคิดถึงตุ๊กตา รักตุ๊กตามาก กินไม่ได้นอนไม่หลับ ก็เลยขึ้นค่ะ ใครจะมาว่าอะไร ใช่ไหม แม่นบ่ล่ะพี่น้อง และอย่างที่มีคำถามว่า ในวันที่ตุ๊กตาหาย ตุ๊กตาใส่ชุดสีอะไร ถ้าตัวเองออกมานั่งบอกว่า จำไม่ได้ค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่น่ะจะอยู่กับพี่สาวเขา อย่างนั้นอย่างนี้ ก็จะไม่มี มันก็จะไม่ได้ เรื่องมันจะไม่ยาว เข้าใจไหม ต่อไม่ได้ก็พยายามบังคับจนบิดเบี้ยวไปหมด ใช่ค่ะ เออ ต่อไม่ได้ ต่อจิ๊กซอว์ไม่ได้ พยายาม เออ ไม่ขึ้นค่ะ ไม่เคยขึ้นค่ะ ต่อจิ๊กซอว์ไม่ได้ ก็พยายามบิดไปหมดแบบนี้นะ เออ และทีเนี้ยนะ พยานที่เคย พยานส่วนมากที่เคยให้การแล้วก็ขึ้นสืบขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ส่วนมากก็เป็นพยานทางโจทก์ทั้งหมดเนาะ ที่เป็นพยานคนในหมู่บ้านนะ ส่วนใหญ่จะเป็นของโจทก์ทั้งหมดนะคะ เพราะว่าอะไร ช่วงหนึ่งมีวันในวันนัดพร้อมอ่ะมันมีการยื่นบัญชีรายชื่อพยานที่ซ้ำกันจนต้องมีนัดพร้อมอีกทีหนึ่งนัดพร้อมอีกครั้งหนึ่งหมายถึงว่าต่างฝ่ายต่างยื่นรายชื่อบัญชีพยานและทีเนี้ยพอมาตรวจสอบแล้วรายชื่อมันซ้ำกันรายชื่อพยานอ่ะมันซ้ำกันจะต้องกลับไปใหม่เพื่อจะนัดพร้อมอีกทีหนึ่งอันนี้ถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็นแบบนี้เนาะเพราะส่วนใหญ่พยานแต่ละพยานก็จะเป็นพยานบอกเล่านะคะเป็นพยานบอกเล่าไม่มีประจักษ์พยานนะคะเป็นพยานบอกเล่าที่เขาพยายามที่จะทำให้มันเป็นจิ๊กซอว์ต่อกันนะทีนี้นะทีนี้แต่ละครั้งที่พยานขึ้นสืบถ้าพูดไม่ให้ประโยชน์กับทางโจทก์อีนี่ออกอาการทันทีนะเขาสิว่าความจริงก็บ่ได้นะจ๊ะเขาพูดความจริงหรือพูดตามเรื่องที่มันเป็นไปเป็นมากับบ่ได้จ้ะถ้ารู้สึกว่าเสียผลประโยชน์อีนี่โจมตีทันทีค่ะหาว่าโดนซื้อตัวบ้างหาว่านู่นหาว่านี่บ้างนะเขาก็ว่าไปตามเรื่องที่มันเกิดขึ้นนะแล้วก็มาให้ริ้วล้อหรือให้คนนี่นะมาโจมตี <coughs> มันไม่ใช่เรื่องจริงต่อให้พันชิ้นก็ต่อกันไม่ติดในเรื่องของอีขนุนใช่ไหมพี่อีขนุนมันก็พูดไปตามความจริงของมัน มันก็แค่เขาเรียกว่าอะไรนะมีพิรุธในเรื่องของการทักแล้วไม่ตอบโต้ลงมาอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นพิรุธอะไรมากมายถ้าสมมุติว่าเห็นว่าแบกกระสอบหรือว่าอุ้มอยู่อะไรแบบเนี้ยมันก็จะพิรุธอยู่ใช่ไหมอันนี้แบบว่าแค่เรียกแค่ตะโกนหาตะโกนใส่เขาแล้วก็เขาไม่ตอบมาก็หาว่ามีพิรุธแล้วว่าสันดีไว้ <laughs> บางคนมันมีใจมันคิดหาตุ๊กตาใช่ไหมเป็นจิตใจแบบว่าเขาเรียกว่าอย่างวะกังวลกำลังหากำลังอันนี้อยากเห็นหาว่าตุ๊กตาเนี่ยไปไสไปสิไปทางใดอย่างจะสิมันบ่มีเวลาที่มาตอบมาอย่าง